ซุนฮก เป็นชาวอิงฉวน มณฑลเหอหนาน เป็นคนนิสัยดี สุภาพอ่อนน้อม ประหยัดมัธยัสถ์ เงินทองที่ได้จากราชการก็จะเอื้อเฟื้อจุนเจือให้ญาติมิตร จนไม่มีสมบัติอะไรติดกาย เป็นคนมีความรู้ความคิดดี ในวัยหนุ่มก็ได้เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่ปรากฏลือเลื่องไปทั่ว จนผู้มีชื่อเสียงแห่งเมืองหนานหยาง ได้กล่าวยกย่องซุนฮกเป็นอย่างมากว่า เด็กหนุ่มคนนี้คือผู้ที่จะช่วยเหลือเจ้าแผ่นดิน ซุนฮกเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของโจโฉ เดิมทีซุนฮกรับใช้อ้วนเสี้ยว แต่ซุนฮกเห็นว่าอ้วนเสี้ยวใช้คนไม่เป็น จึงมาอยู่รับใช้โจโฉ เมื่อโจโฉได้ซุนฮกมา โจโฉดีใจมาก เปรียบซุนฮกเป็นดั่งครู และมองว่าการที่ตนเองได้ซุนฮกมา ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เล่าปี่ได้ขงเบ้ง ซุนฮกคอยช่วยเหลือโจโฉ ตั้งแต่โจโฉยังเริ่มตั้งตัวในภาคตะวันออก จนได้เป็นมหาอุปราชแห่งองค์ฮ่องเต้ ซุนฮกคอยวางแผนในการรบให้โจโฉ จนโจโฉสามารถรวบรวมส่วนหนึ่งของจีนได้สำเร็จ ต่อมาโจโฉคิดตั้งตนเป็นวุยกง แต่ซุนฮกไม่เห็นด้วย เพราะซุนฮกสำนึกว่าตนต้องจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น จึงคัดค้านโจโฉ ทำให้โจโฉไม่พอใจ ปีพศเจ็ดร้อยห้าสิบห้า โจโฉตั้งตนเป็นวุยกง ซุนฮกแซงป่วยไม่มาประชุมขุนนาง โจโฉจึงได้ส่งกล่องเปล่าไปให้ซุนฮก ซุนฮกตีความว่าโจโฉไม่ต้องการตนอีกต่อไปแล้ว จึงดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย